เชอรี่ จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่หญ้าเรามาจากแปลงหญ้าของเราครับผม ก็มาเอาที่นี่เพิ่มอีกสัก สามมัดนะครับผม หญ้าตรงนี้มันแก่แล้วต้น แข็ง เออ เกี่ยวฟังนี่มีลมนะ เกี่ยวเลยไปเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว ลมฟังนี่ อืม นี่คำนี้กำลังกินนี่ อ่ะ
หายไปแล้ว
เกี่ยวต่อเกี่ยวต่อ
หายไปแล้ว
ต่ำๆนะนี่เกี่ยวขึ้น โอ้ อันนี้มีล่มเลยนะครับผม เชือกเชือก อย่างนี้กำลังดีนี่อ่อน มีเมียอยู่ นี่ยัง ตัดทิ้งเลยนี่แก่เกิน โอ้ย ตัดทิ้งเลยนี่แก่ ปล่อยให้หญ้าแก่ทิ้ง โอ้ ดู <laughs> โอ้ ก็ได้ ตัดทิ้งเลย <coughs> โอ้วัดหายวัด โอ้ย เกี่ยวหญ้ายามค่ำ ลุยมาสองสวนแล้วครับผม เอาครึ่งต้นพอ หญ้ามีอายุหน่อย
ครบหนึ่งนาทีเหรอ โกงเลยสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม หนึ่งนาทีแปดแต่มาที่สิบวิเนาะ
จิ้มไปไปครบแล้ว สามมัด แบกขึ้นเนินเลย มาจากโน่นสี่อยู่นี่อีกสาม เป็นเจ็ด โอเค พอค่ำคืนนี้ คอแห้งคอแห้ง <laughs>
ถือว่าให้อะไรบ้าง
เจ็ดมัด
เอาพวกกับห้างอะไรบ่
ไป อู้ เจ็ดมัดเจ็ดมัด เออ ลมเย็นมาแต่ละทีโอ้ย มีแรงดี เคย กินน้ำก่อนลูก เวน ตักตัก
มีน้ำบ่ต้องทาง ย่อย
ตัก
น้ำทางมีน้ำบ่ทางแดงไหม ทางแดงมันมีน้ำไหมเนาะ
เออ บนเลยบน ทำ เคลียร์ พื้นที่กวาดออกมาให้หมดเอง กวาดมารวมกันเลย เออ บนเลย รอดไหม บนบน ตักบน บนดู สูง เร็วๆ สูง สูง สาดเลยสาดเลย สาดเลย เฮ้ย พ่อกินนี่นะใส่ยางกอกอีก เอาบนแล้วอุ้ยขึ้นมาเอาขึ้นบนหลังดิตักบน บน สูง สูงแล้วบนสูง สูง บนสูง เออ ให้มันเย็น บน เอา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  บน อีกโอ้คายออกละ บน สูง อีกอีกอีก ไปแช่เท้าอีกได้
ก็ได้ก็ได้
ยก หมุนเลยเฮ้ย ไม่เลย ยกขาหลัง ยกมา เอาไปใส่หลังเลย เฮ้ยกินหมดแล้ว กินหมดแล้ว กินหมดเลยขาวหมดแล้ว ยก ยก โอ้ยหักเนาะ
พี่ตัวตัวตัวแดงตัวแดงเนาะ หนึ่งนาทีพอดี
บน งวงกวักกวักเลยกวัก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  กวัก กวักเร็วกวัก ไม่ใช่โยกให้กวัก กวักเออกวัก กวัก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 เออกวัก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  เออกวัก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 เออ ฟ้อนด้วย มืออ่อนมืออ่อน เออสูงสูงขึ้นอ่อนอ่อนไว้สูงสูงเออดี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  สูงไว้สูงไว้ดีเออกวักกวักไปเรื่อยๆกวักไปกวักไป กวักไปเออเออ เออกวัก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 เออ ดีดีกวักกวักกวักไอ้กวัก เออกวักกวักเออ กวัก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  กวัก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 เออแค่เท้าไปเลยกวักไปกวักไปกวักไปกวัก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 โอเค เอารางวัลไป ไอ้งวงที่ ยกขึ้น อืมสูตร ง่ายยืนจนหลุดออกทางก้นนู่นตุบตับตุบตับ ไป ขาหลังขึ้น ออก ขาหลังเข้า เข้า ดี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 แบ่งกระเดียบขึ้น โอเค เดี๋ยวยาออกจับ สีฟ้า ติดเล็บ โอ้ย วันนี้ คุณแม่อาซีส่งยามาให้นะครับผม กราบขอบคุณนะครับคุณแม่อาซีครับผมส่งยามาให้เชอรี่ เดี๋ยวจะ จัดการทา ให้นะครับผม อืม คุณคุณแม่อาซีนะครับผมส่งยามาให้เชอรี่นะครับ โอ้ยถ้าเป็นวิตามินซีนี่ชอบไปแล้วนะ <laughs> กินได้หมดกระปุก <laughs> กินหมดทั้งกระปุกหรือว่าวิตามินซี อืม เอาใส่ปากกวบจวบเลยนะเอ้า หมดกระปุกหมดเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> วันนี้แหละ จะมากินเม็ดเนี่ย อืม อมได้ดิเนาะ วิตามินซี วิตามินซีเฮ้ยเจ้าอีกเจ้าอีก นี่อะไร วิตามิน บี วิตามินบียังไงวิตามินบีเนี่ยขอดูวิตามินบีหน่อยสิ ขอดูวิตามินบีหน่อยสิ ลี่จะเอาอย่างเดียวเลย ลี่จะเอาอย่างเดียวเลยดิดูสิ ซี บี บีเป็นไง บี บี โอ้นี่นะ บีนี่นะ เอ้ยเฮ้เจ็ดเซตลี่หมดเลยนี่ เม็ดแดงๆนี่ เดี๋ยว เบรกก่อน จะเอาอย่างเดียวเลยเฮ้ย เบรกก่อนเบรกก่อน ครีม ครีมสามกระปุก อะไรนั่น ค่ะ คานาโซบีครีม คานาโซครีม เดี๋ยวเดี๋ยว ครีมครีม กินเหรอ แบบ เป็นครีมเป็นครีมโอ้สั่งถุงมือยังไม่มาเลย เอาดิไปก่อน ถุงมือจำเป็นไปก่อน เดี๋ยวคอย คานาโซ คานาโซคานาโซเชื่อทำเอาเก่ง นี่ มันไม่ได้เจ็บได้ปวดอะไรหรอก นี่ เอาเอา เอ๊ะมันดิ้นทำไมฮะ ไม่ได้เจ็บได้ปวดอะไรหรอกนั่นนั่นนั่น อืม นะ กินวิตามินอยู่ดีๆ เอาเอา อืมถุงมือกันนะ ย่นมาจน สั่ง เห็นมาจากที่มัน มาแต่อย่างอื่นเลย เอา เอาแน่แน่แน่เหยียบตีน เอ้ยเอ้ย ไม่ถอดอีกไม่ยกอีก เออคานาซู คานาซู เชื้อรา เพื่อนคานาซู เออ อย่างนี้เขา อืม คานาโซ วิตามินบี ซีเฮ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ขาหลัง อืม เอา อืมไม่ถนัดวะ ขอบคุณ เอา เอา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ